สวัสดีครับ ผมกฤษดีลเลอร์ซิมปันสุขโครงการเมืองปันสุขครับ ช่วงบ่ายนี้ก็ว่างๆจากงานประจำก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ในการใช้การ์ดเชิญนะครับ ที่หลายคน งงว่าเอ๊ะการ์ดเชิญคืออะไรหน้าตาเป็นยังไง อยากจะใช้บ้างนะครับ ก็เป็นการ์ดทั่วๆไปแต่เป็นการ์ดอิเล็กทรอนิกส์ที่ทางผู้แนะนำเรานะครับที่เก่งๆนะครับก็ออกแบบแล้วก็ทำการ์ดเชิญขึ้นมา เพื่อให้ท่านเนี่ยสามารถแชร์ไปหาเพื่อนๆใน LINE ได้ย้ำนะครับ แชร์ได้เฉพาะใน LINE นะดังนั้นเนี่ยใครอยากจะเห็นว่าหน้าตาของการ์ดเชิญเป็นยังไง และ ส่งไปให้เพื่อนยังไงนะ ง่ายๆนะครับ ท่านก็แค่เข้ามาที่ LINE นะ LINE ของผู้แนะนำก็ได้ครับขอการ์ดเชิญหน่อยนะฮะเขาก็จะแชร์การ์ดเชิญมาให้ท่าน ท่านก็แชร์การ์ดเชิญนั้นไปต่อครับ แต่ก่อนส่งไปนะท่านกรุณาอ่านดูเปิดดูการ์ดเชิญก่อนนะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับนะท่านจะได้ตอบคำถามเขาได้เผื่อเขาถามมาว่าส่งอะไรมาให้เนี่ยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ เข้ามาผมก็จะมาดูที่ไลน์ของเพื่อนที่ผมส่งไปให้เมื่อเช้านะครับเนี่ยนี่คือหน้าตาของการ์ดเชิญนะครับหน้าการ์ดเชิญเห็นไหมครับเต็มจอเลยใช่ไหมครับเนี่ยเต็มจอเลยก็จะมี1 2 3 4 5มีอยู่5ช่อง5เมนูนะครับก็แตกต่างกันไปถูกไหมครับ ก็มีอะไรล่ะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองปันสุขวิธีการเข้าสู่เมืองปันสุขเข้ามาแล้วได้อะไรเข้ามาแล้วคุณจะต้องทำยังไงเนี่ยบอกหมดนะตรงเนี้ยเมนูที่2ครับบอสเตนะครับบอสใหญ่ใจดีของเราเนี่ยก็มาพบปะนะ มีการไลฟ์สดพบปะเขาก็เอาคลิปวิดีโอเนี่ยมาลงไว้ตรงนี้ว่าเนี่ยไงบอสของฉันมีนโยบายมีความคิดแบบนี้นะผู้บริหารเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยก็ให้เขาดูแนวคิดเพราะว่าบางคนเขาก็อยากจะเห็นผู้บริหารหรือว่า ผู้ ดำเนินโครงการใช่ไหมครับเจ้าของโครงการเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเขาก็มีโอกาสได้พูดคุยนะได้เห็นนะอย่างเงี้ยนะครับก็แนะนำให้เขานะครับเสร็จปุ๊บก็มี การใช้โปรแกรมแอปพลิเคชันออนไลน์อะไรต่างๆที่จะ เรียนรู้ในการศึกษาข้อมูลเนี่ยต้องใช้แอปอะไรเป็นบ้างก็จะมีคนมาแนะนำให้เข้าใจในเรื่องของการใช้แอปพื้นฐานเกี่ยวกับธุรกิจของเราว่าคุณทำงานออนไลน์นะคุณก็ต้องรู้จักแอปพลิเคชันออนไลน์ถูกไหมครับประมาณเนี้ยเสร็จปุ๊บ สวัสดิการกองทุนอะไรต่างๆนี่คือโครงการย่อยในโครงการเมืองปันสุขของเราจะมีโครงการย่อยมีอะไรต่างๆปลีกย่อยท่านต้องเข้าอย่างนั้นทำอย่างนี้ท่านได้สิทธิ์อะไรบ้างอะไรต่างๆนอกจากซิมปันสุขนอกจากมือถือเนี่ยคุณยังมีผลประโยชน์อย่างอื่นได้ด้วยจากโครงการอีกมากมายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนับไม่ถ้วนนะครับคุณรอรับได้เลยว่าคุณจะมีผลประโยชน์มากมายนับไม่ถ้วนจากโครงการต่างๆที่บริษัทจะทำให้คุณเพียงแต่คุณต้องยืนหยัดและมั่นคงและก็ช่วยบริษัทให้เติบโตไปคุณจะรอแต่บริษัทมอบให้คุณไม่ได้คุณจะต้องทำงานเพราะถ้าบริษัทโตคุณก็โตคุณโตบริษัทก็โตเมื่อบริษัทโตบริษัทก็จะมอบสิ่งดีๆกลับคืนมาให้คุณคุณต้องทำงานคุณต้องช่วยบริษัทให้เติบโตนะครับนะตอนนี้บริษัทพึ่งพาคุณอยู่นะครับดีลเลอร์ครับ ปึ๊บ มาอีกเมนูหนึ่งครับ คือเมนูสุดท้ายใช่ไหมก็คือ เราจะใช้ อะไรบ้างในการผ่อนแรง เราจะใช้อะไรในการทำงานของเราให้สำเร็จเร็วขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีคนที่เก่งๆด้าน IT มาบอกมาสอนท่าน เช่นยิง ad โฆษณาการทำ Facebook Live การอะไรต่างๆเนาะเนี่ยก็จะมาบอกวิธีการอะไรต่างๆมากมายอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือการ์ดเชิญเบื้องต้นให้คนที่เราอยากจะเปิดใจเขาน่ะลองดูซิว่าเราทำอะไรทำยังไงทำยังไงยากไหมให้เขาดูอาจจะใช้เวลานิดนึงเราก็ตามเขาหน่อยนะไม่ใช่แชร์เสร็จปุ๊บไม่ส่งไม่ส่งแชร์ไปเสร็จปุ๊บไม่ตามหรือว่าไม่ยอม อะไรเลยอ่ะคือแชร์ไปอย่างเดียวให้เขาอ่านบางคนไม่เปิดดูก็มีนะครับเราต้องโทรไปตามไปแนะนำเขาอีกถ้าเขาสนใจเสร็จปุ๊บบางคนนะถึงขนาดนัดเราไปเจอที่บ้าน ที่ทำงานเขาหรือ ที่ไหนสักแห่งหนึ่งที่อยากจะเจออยากจะคุยกับเราเราก็จำเป็นต้องไปนะครับ นะเราจะได้ไม่พลาดโอกาสในการแนะนำคนนั้นอาจจะสนใจมากๆแต่เขายังไม่ไว้ใจเราดังนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาส ก็ลองโทรแล้วก็ไปหาเขาดูนัดหมายกันดูแต่ระวังโควิดนะครับพยายาม save ตัวเองด้วยนี่เวลาเราจะแชร์จะส่งใช่ไหมครับคลิกด้านล่างครับเวลาเลื่อนมาใช่ไหมครับเราเลื่อนมาปุ่มแชร์ด้านล่างครับคลิกแชร์เสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะมามุมเมนูด้านล่างใช่ไหมกดปุ่มนี้เพื่อเริ่มแชร์ใช่ไหมครับก็กดตึ้ง เราก็จะไปที่ใครก็ได้ที่เราอยากจะแชร์ใช่ไหมครับก็เลือกเอาครับชื่อใครบ้างก็เลือกเอาที่อยากจะแชร์สมมติว่าผมแชร์ไปหาคุณ คนนี้แล้วกันนะครับข้างล่างที่ผมยังไม่ได้แชร์เนี่ย คุณเชอรี่แล้วกันนะฮะคุณเชอรี่ feels ของเราก็แชร์ไป กดแชร์มันก็จะไปเด้งอยู่ที่หน้า ไฟล์หน้าไลน์หน้าช่องแชทของคุณเชอรี่นะฮะ ก็ประมาณนี้ซึ่ง ก็ไม่มีอะไรยากเห็นไหมครับก็แค่นั้นเองครับ นะเราอยากจะแชร์ให้ใครอีกก็กดปุ่มแชร์ครับ ก็กดเพื่อแชร์ครับ เนี่ยครับการ์ดเชิญมันก็เหมือนกันกับการ์ดเชิญงานแต่งงานบวชงานอะไรทุกสารพัดงานขึ้นบ้านใหม่เนี่ยอยากให้เขามาร่วมงานเราเราต้องเชิญเขายังไงเขาถึงอยากจะมาอย่างเช่นเวลาในการจัดงานใช่ไหมครับมาเสร็จปุ๊บ บรรยากาศในงานจัดยังไงอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วก็ เมื่อมาร่วมงานเสร็จปุ๊บจะเสร็จเมื่อไหร่อย่างนี้ใช่ไหม เขาจะ ได้อะไรได้กินข้าวไหมหรือเลี้ยงข้าวไหมอย่างงี้อย่างนี้เขาจะดูใช่ไหมครับโอเคเนาะเพราะนั้นนี่ก็คือการ์ดเชิญบอกให้เขารู้ว่าเราเชิญเขามาทำอะไรเชิญเขามาแล้วเขาจะได้อะไรจากเรา โอเค ก็ฝากทุกๆคนนะครับแชร์ออกไปเชิญออกไปนะง่ายๆครับใช้นิ้วแชร์เชิญชวนแชร์เชิญชวน3ชอนี้ให้ได้นะครับแชร์เชิญเขาชวนเขานะครับ โอเคครับผมก็เป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ